เพาะพันธุ์ปลาสวาย ด้วยวิธีการผสมเทียม 1. เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เราต้องเลือกปลาที่มีความพร้อม แล้วดูอย่างไรว่าปลามีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว ปลาต้องมีอายุ 3 ปีขึ้นไป ก่อนนำมาเพาะพันธุ์ ทดลองรีดไข่และน้ำเชื้อดูความสมบูรณ์ก่อน 2. ให้ยาสลบปลา ขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ การให้ยาสลบปลา จะทำให้ปลานิ่ง สามารถทำการฉีดฮอร์โมนได้สะดวก วิธีใช้ผสมกับน้ำ อัตราการผสมเพื่อการฉีดฮอร์โมนจะอยู่ที่ 3 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 10 ลิตรค่ะ 3. ฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนกระตุ้นไข่มีสินค้า 2 ตัว ใช้กับปลาน้ำจืดและกบ การใช้งานนะคะ ให้เลือกใช้งานตามความเหมาะสม สำหรับมือใหม่ผู้เริ่มต้นเพาะพันธุ์ แนะนำว่าให้ใช้ Alvaprim ค่ะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้ง่าย ดูดจากขวดใช้ฉีดได้เลยไม่ต้องผสมยาเสริมฤทธิ์ค่ะ ส่วน Cinnafact E เหมาะกับฟาร์มเพาะเลี้ยงที่มีปริมาณการผสมพันธุ์แต่ละครั้งเป็นจำนวนมาก ต้องผสมกับยาเสริมฤทธิ์แล้วก็เจือจางด้วยน้ำกลั่นบริสุทธิ์ก่อนใช้ Cinnafact E มีวิธีใช้ดังนี้ค่ะ สามารถแคปภาพไว้ได้นะคะ หรือเข้าไปดูวิธีการผสมตามคลิปที่ขึ้นข้างต้นนี้นะคะ ตำแหน่งการฉีดฮอร์โมน บริเวณโคนครีบหลัง ให้ทิ่มเข็มลงไม่เกิน 1 เซนติเมตร ค่อยๆฉีดช้าๆ แล้วดึงเข็มออก เสร็จแล้วใช้นิ้วนวดบริเวณที่ฉีดเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ยาไหลย้อนกลับ 4. หลังฉีดฮอร์โมน การผสมเทียมสามารถทำได้ 2 แบบ วิธีที่ 1 แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงบ่อที่มีออกซิเจน รอฮอร์โมนออกฤทธิ์ประมาณ 8-18 ชั่วโมง ให้ยาสลบปลาอีกครั้งเพื่อทำการรีดไข่และรีดน้ำเชื้อลงในภาชนะเดียวกัน จากนั้นคนไข่และน้ำเชื้อให้เข้ เข้ากัน วิธีที่ 2 ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงบ่อเดียวกัน วิธีนี้เราจะปล่อยให้ปลาผสมพันธุ์กันเองนะคะ โดยฮอร์โมนจะออกฤทธิ์ 8-18 ชั่วโมง หลังจากปลาผสมพันธุ์แล้ว เราจะแยกแม่พันธุ์ออกมา ให้ยาสลบกับแม่พันธุ์เพื่อทำการรีดไข่ ตัวอย่างวิธีการรีดไข่แม่พันธุ์ ภาพ หลังได้ไข่ที่ผสมแล้ว เตรียมดินสอพองผสมน้ำ นำมาล้างไข่ปลาและคนให้เข้ากัน เพื่อไม่ให้ไข่ติดกัน และล้างไข่ปลาด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง จากนั้นกรองเอาน้ำออก และนำไข่ไปยังบ่อรอการฟักตัว ให้ออกซิเจนในบ่อ ให้ไข่ได้รับออกซิเจนกันอย่างทั่วถึง ไข่จะฟักตัวประมาณ 24 ชั่วโมง ในอุณหภูมิ 31 องศาเซลเซียสค่ะ